เอาละยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Granny นะฮะ เกมนี้ก็เปิดมานานแล้วแหละแต่ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้เล่นสักทีนะวันนี้เราก็มาเล่นกันดีกว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า Play normal ไปแล้วกัน Quality ปรับ high ไปนี่แหละ Continue get out of there หนีออกจากที่นั่น คุณมีเวลาแค่ 5 วันเท่านั้น ทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ที่ในบ้านนั่น แล้วก็เงียบๆด้วย มาแล้วจากวันนี้ อันนี้อะไร หมอบได้ ในนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เรา drop อันนี้ได้ เหมือนคุณยายจะรีบนะจากวันนี้ คุณยายอยู่ที่ข้างล่างเอ้ย มาแล้ว หลบก่อน เปิดประตู ปิดประตู ซ่อน เอ้ย อันนี้อะไร ไหนวะ เอ้ย ประตูลับว่ะ ตรงนี้มีคัตเตอร์ อุ้ย เฮ้ อันนี้คือ Maybe I can put something here บางทีฉันน่าจะหาอะไรมาวางตรงนี้ได้อะนะ เข้าใจแล้วล่ะ ไปทำอะไรเดี๋ยวอันนี้ คาแบตเตอรี่ อุ้ย นั่นนี่ นั่นเจ้าเด้ไม่เห็นหรอกนะ คุณยายเข้าตาไม่ดีอะตัวนี้ อ๋อ นี่มันเชื่อม อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ คุณยายเขาไม่เห็น เขาไม่ได้จะเห็นเรา เฮ้ย วิ่งหนีเอาตัวรอด ตอนนี้อู้จุโอเค จะตายแล้ว คุณยายอยู่ไหน drop อันนี้ไปข้างล่าง เดี๋ยว <laughs> คุณยายแม่งก็อยู่ข้างล่างนี่หว่า แอบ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  เราจะย่องไปทั้งเกมเลยได้ไหม คุณยายจะได้ไม่ได้ยินเราอย่างไงล่ะ คือ ทาสึเกะเท somebody เดี๋ยวมีภาษาอะไร ใครก็ได้ มูฮ่าฮ่า อะไร มองแล้วก็ตบหัวที เปี้ย game over นาโนเดส กูเล่น easy ก็ได้ ไป เฮ้ย เสียงอะไรมันร่วง มันหันเช้า ขยันเฮ้ย จุกมาสเตอร์ จุกมาสเตอร์ ไม่มีใครสามารถตามเราทันได้ เพราะเรานั้นคือ
Want to play hide and
The Flash เอ้ย I am The Flash อู้ แล้วไม่ยืนเงียบๆอยู่ตรงมุมด้วยนะ คาคี คาคีที่ไม่ใช่คาแคร์ ตรงนี้อะไรเนี่ย มีแตงโมด้วย เฮ้ย คุณยายจะมาจูกมาสเตอร์กับผมไม่ได้นะจังหวะนี้ นี่อะไร อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาสมุดไปก่อน เอาสมุดหนังสือไป เฮ้ย ดันไง อยู่ตรงนั้น คุณยาย เรารู้ว่าเราจะ เอาสมุดไปทำอะไรนะฮะ เพราะว่ามันมีห้องอยู่ตรง นี้ อุ๊ย ขาไม่ค่อยแข็งแรงเลย แล้วเอาแตงโมไปทำอะไรวะเนี่ย Something is inside this melon โอเค แล้วเราจะ ทำลายเมลอนยังไง เราต้องโยนหรือเปล่า ว้าว แพะ อุ้ย ไม่แตกด้วย อุ้ย เอ้ย ขวางทาง โอ้ คุณยายเพื่อน อะไรวะเนี่ยเอ้ย มีประตูทางนี้ด้วยเหรอ ขออภัยถ้ามัน อาจจะมึนหัวไปสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมมึนหัวอย่างมาก อะไรวะเนี่ย เอาไปใส่อะไรก่อน What the drop ก่อน เดี๋ยวเราจะไปข้างล่างกันดีกว่า ข้างล่างน่าจะมีของอะไรสักอย่าง ให้เรานั้นใช้ได้บ้าง มีแบตเตอรี่ มี missing pieces safe key เสียงใครวะน้า Hello? Hello? Anybody there? เฮ้ยเฮ้ย นี่มันรถนี่นะ Need car key ที่ไม่ใช่ car care มีลูกกระสุนปืน กับปืนแปลน แปลนปืน เฮ้ย เจออะไรเนี่ย I need engine part เดี๋ยวคุณยายมาตอนไหนเนี่ย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง โอ้ย ติด เราต้องไปเอากุญแจมาก่อน เฮ้ย วุดติดอะไร โอเค คุณยาย มึงเห็นได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย แย่ชะมัด โอ้ What the คุณยายแม่งเหลี่ยมแล้วอะจังหวะนี้ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เกือบเหยียบกับดัก เอาเดี๋ยว อยู่ไหนวะ แล้วเราจะทำลายกับดักยังไงเนี่ย โอ้ย มาเตอร์ เราเอาแตงโมมาได้ไหม แตงโม เอ้ย ได้วะ เดี๋ยว Weapon Key มี Wheel Crack เปิดได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ต้องเอาแตงโมมาใส่ในนี้หรือเปล่า เพื่อที่เราจะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ดรอปกุญแจไว้ก่อน กูชนยับเลย <laughs> จังหวะนี้ เอาแตงโมมานี่ กูทำยังไงดีวะเนี่ยกับแตงโมเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เอา ออกได้ เข้าได้ What the heck เอาเดี๋ยว ไปไหนวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรด้วย มีชิ้นส่วนปืน เสียงอะไรวะ เอาเดี๋ยว ตรงนี้มีทางไปอีก ทางไปไม่ได้ เอ้ย เดี๋ยวกูตก อุ้ย เกือบไปแล้ว ทางมันซับซ้อนแต่วะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย โอ้ย คัมภีร์ไบเบิลอะไรก็ไม่รู้ดี What the heck ของแม่งอย่างเยอะ Special Key Come on man กูก็แค่อยากจะออกไปจากที่นี่ก็เท่านั้นเอง ทำไมมันยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มีห้องไหนที่เรายังไม่ได้ไปบ้าง อุ้ย กูเจออีก แล้วกูติดกับดักยังไงล่ะ เราจะต้องรอดไปจากที่นี่สิวะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มันทางไหนวะ เราเคยมาป่าวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย Weapon Key โอเค แต่ว่า Weapon เอ้ย เดี๋ยวนี่มัน Piece of Painting เดี๋ยวกู <laughs> อยากได้ไปหมดทุกอย่างเลยกูตอนนี้ นี่อะไรวะเนี่ย อันเนี้ย Remote Controller น่าจะเอาไปเปิดตู้หรือเปล่า อันนี้อะไร เอ้ย มึงมาจากไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมันขับได้ด้วยเหรอว่ารถเนี่ย มันปั่นแล้วอันเนี้ย <laughs> เราจะ speedrun ด้วยความเร็วสูงนะฮะทุกคน มา ปึ๊บ คืออันนี้ไม่รู้ทำอะไรเลย แต่ว่าทำไปก่อน ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะ ตรงนี้ก็มีประตูด้วยเหรอ ขึ้นไปไหนวะเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ซ่อนได้ ตรงนี้ Special Key อ๋อ เข้าใจละ ตรงนี้ทางมันไปไม่ได้ อู้ โอ๊ย อี เอา มันเดินลงมาทำไม มันก็เดินขึ้นไปแล้วอ่ะ โอเคนะฮะทุกคน อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดเราตายตรงนี้นะครับ ผมก็จะไม่เล่นมันละ <laughs> เพราะว่ามันจะหัวร้อนเกินไป คนเขาชอบเล่นอะไรกันวะเกมเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆ วันๆต้องจะเล่นแต่เกม Granny ตรงนี้มีรูกระโดดลงไปน่าจะ
To play hide and seek.
ไม่เป็นอะไรหรอวะเนี่ยกูรอดมาได้ยังไง แล้วกูลงมาทำไมตรงนี้เนี่ย Weapon key เราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ฮัลโหล โอ้ย เออเออ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเค ยิว อู้ what the fuck ในมุม ทางนี้ขึ้นได้ ทางเนี้ย เถอะ ทางนั้นไม่ไปดีกว่า มาทางนี้แล้วกัน โอ้ gosh ทางนี้มันไปไม่ อุ้ย ไปได้นี่หว่า งั้นกูไปเลยแล้วกัน ข้างนอก โอ้ย เหมือนมันรู้ว่าเรานานเกินไปแล้วอะ
กำลังจะมา
เราเสียเวลานานเกินไปแล้ววะ เรา เอารูปไปต่อก่อนได้ไหม แล้วค่อยหา weapon key แล้วกัน ตรงนี้อะ นี่มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเค ขอรูปลงไปต่อก่อน ตรงนี้ก็มี โอเค ต่อปั๊บ อือฮึ โอเค อะ โอเค
To play hide and
เราเอาไขควงไปทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจอแล้ว อะไรเนี่ย สอง เสียงอะไรวะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้หรอกเหรอ โอเค พอดีเลย ยังขาดอีกเหรอวะ ยังขาดอีกเหรอ เอ้ย อยู่นี่ โอ้ โอ้ดีหน้าตาดี โอเค reward กูไม่ได้อยากได้ reward เลย กูทำทำไมวันนี้ เอ้า เดี๋ยว โอเค ได้ hammer นี่เรารอดมานานมากแล้วนะเนี่ย เอาทุบตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ทำอะไรวะ โอ้ย มันเป็นกับดักอะ อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้เราเคยไปหรือยังวะ โดดลงไปก่อน ทางนี้ที่มัน มีตัวหลอนๆอยู่ทางขวา ขอดูก่อนแล้วกัน รอบนี้ไม่มีว่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันบ้าอะไรกัน What the กูไปละเจอกันกูไม่อยู่ละ อะไรวะเนี่ย วิวแข้ง โอ้ชิตทางตัน เวละ เวละจังหวะนี้ เราต้อง Oh my gosh Oh my gosh Oh my goodness ทางนั้นไปไม่ได้ ทางนี้ไปได้ กูวิ่งได้ไหม ไม่ค่อยอยากจะวิ่งเท่าไหร่เลย ตรงนั้นมีทางไป เดี๋ยว ทางไปมันเยอะจากวันนี้ <laughs> กูต้องไปไหนเนี่ย โอ้ อะไรวะ นี่มันอะไรกัน มี โอ้โห some kind of lever some kind of padlock กูต้องหาอะไรมาตัดอีก โอ้ my goodness ฆ่ากูเถอะ ถ้ามันจะขนาดนี้ เอ้า เดี๋ยวมีลิฟต์ด้วยเหรอ เปิดลิฟต์ ลิฟต์มันใช้ไม่ได้ โอเค เฮ้ย เราหยุดได้ไหม โอ้ เราเจอเลข2ได้ อันนี้อ้อ bonus day หรือว่านี่คือสิ่งที่เราทำมา รูปภาพที่เราต่อ มันต่อชีวิตเราไว้อย่างนั้นเหรอ โอ้เชี่ย